ตอนคลอดออกมานี่เราไม่ทราบว่าน้องผิดปกตินะคะ พอหนึ่งเดือนก็ไปตรวจสุขภาพหมอบอกว่าน้องมีความผิดปกติหลายอย่าง ก็คือที่แน่ๆก็คือเป็นน้องเป็นดาวน์ซินโดรม ตกใจสุดขีดเลยล่ะค่ะค่ะแต่ก็ในขณะแวบหนึ่งก็คือบอกตัวเองว่าน้องจะต้องมีชีวิตอยู่น้องเขาจบป หก ค่ะตอนหลังไปเรียนที่โรงเรียนโรงเรียนเฉพาะที่ปทุมธานีนะคะโรงเรียนการกาญจนาภิเษกสมโภชก็จะเป็นโรงเรียนเฉพาะน้องก็ไปอ่านออกเขียนได้ตรงนั้นนะคะก็เห็นในทีวีครั้งแรกเห็นในทีวีของมีกลุ่มเด็กพิการที่เขาแสดงเป็นกลุ่มเล่นมายากลเห็นแวบๆแม่ก็โอ้อันนี้แหละก็ไปงานไปงานอของอาจารย์กิตเขาจัดก็ได้พบอาจารย์กิตก็ได้คุยกันก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์สอนได้ไหมแต่น้องเขาก็สามารถเรียนรู้ได้นะแม่มั่นใจว่าน้องเรียนรู้ได้อะไรเงี้ยก็ก็มาคุยกันแล้วก็ให้ไปลองแล้วน้องก็ทำได้
พูดตรงๆก็น้องเป็นเคสแบบนี้คนแรกที่เราเคยรับมือเพราะฉะนั้นแรกๆเราก็กังวลนะครับเป็นความโชคดีที่น้องน้ำหวานเนี่ยเป็นคนที่มีความจำดีถือว่าใช้เวลาไม่ต่างกับน้องที่เป็นปกติทั่วๆไปเลย
พอได้ยินครั้งแรกนี้เราก็ทึ่งมาก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นเด็กดาวน์ซินโดรมที่เล่นมายากลได้ แล้วไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งจะมีเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยสามารถที่จะเล่นเปลี่ยนหน้ากากได้นะครับ ก็เลยทำให้เราแบบทั้งแปลกใจทั้งทึ่งแล้วก็มหัศจรรย์มากครับ
แรกๆนี่เราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้มองในจุดนี้นะคะคือแรกๆก็คือเป้าหมายก็คืออยากให้น้องเนี่ยมีกิจกรรมมีพื้นที่ได้ได้ได้แสดงออกเนาะแต่มามาตอนนี้มันก็เปิดกว้างขึ้นแล้วน้องก็มีพื้นที่มากขึ้นก็มีโอกาสได้ไปโชว์งานใหญ่ๆ
คือรายได้อย่างที่คนเห็นทั่วไปก็คือเป็นเม็ดเงินนะครับเป็นเป็นรายได้ที่เป็นกำลังใจทำให้เขามีความสุขแล้วก็ได้ทำสิ่งที่เขารักต่อ
พยายามดึงมองหาศักยภาพเขาให้เจอนะครับ อย่างน้องน้ำหวานเนี่ยนะครับ ในการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาไปทดลองที่หลากหลาย สักวันหนึ่งท่านจะเจอความสามารถของเขาที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา แล้วดึงออกมาให้ชัดเจนนะครับ แล้วส่งเสริมเขา แล้วดึงออกมาให้มันเป็นอาชีพให้ได้ ดึงออกมาให้เขาทำอย่างมีความสุขให้ได้ครับ
คือเราสามารถที่จะพัฒนาลูกให้ให้มีชีวิตในสังคมนี้ให้มีความสุขนะคะในถึงแม้ว่าเขาจะมีขีดจำกัดอะไรมากมายแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็สามารถข้ามขีดจำกัดนั้นไปได้เหมือนที่น้องที่ทำอยู่นี่ค่ะ
มาตบมือ